สวัสดีครับ ผมเชฟเคนครับพัชรชัยพิสิทธิ์วรวงศ์ครับตำแหน่ง Head Chef ครับประจำสถาบันสอนทำอาหาร The V School ครับ สถาบันที่นี่เป็นสถาบันที่สอนเกี่ยวกับอาหารเอเชียอาหารเอเชียมีญี่ปุ่นไทย จีน แล้วก็เวียดนามหรือหลายๆ คนจะ request เข้ามานะครับประสบการณ์การทำงานนะครับ ผมเป็น Head Chef จากร้านอาหารชั้นนำในเมืองไทยอย่างเช่นเซนกรุ๊ปครับซึ่งทำงานที่นี่มา 10 กว่าปี แล้วก็ได้มีโอกาสไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นนะครับที่เมืองฟุกุโอกะกับเชฟมิชลิน 3 ดาวนะครับในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย วันนี้นะครับต้อนรับน้องๆจาก Miss Wellness World Thailand 2024 จะพาน้องๆนะครับมาทำอาหารเพื่อสุขภาพกัน ซึ่งอาหาร ที่จะทำวันนี้นะครับคือจะจัดในรูปแบบของเบนโตะ ซึ่งจะนำ เมนูในแต่ละคอร์สแต่ละคอร์สเนี่ยมารวมกันไว้ในที่ที่เดียวก็คือในกล่องเบนโตะในกล่องเดียวเลยนะครับ ซึ่งเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่สามารถทำได้ง่าย และก็ มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยครับ ขอต้อนรับน้องๆ Miss Wellness World Thailand 2024 ตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชฟแอบเขินพวกเรานะคะ
ตอนนี้นะครับทางสถาบันเราเตรียมเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นเครื่องดื่มประจำของสถาบันของเรา ซึ่งตัวนี้มีชื่อว่าซูนามิม็อกเทลนะครับ เชิญน้องๆเข้าประจำ station ของตัวเองได้เลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มที่ผสมกับ วาซาบิด้วย
อ๋อ มีส่วนผสมของวาซาบิ
ส่วนผสมวาซาบิ ถ้าใครไม่ทานแอลกอฮอล์เราก็จะเป็นทำแบบเป็นม็อกเทล
อ่า
ถ้ามีแอลกอฮอล์ก็ใส่ค็อกเทลเข้าไป
อืม
ซึ่งเสิร์ฟคู่กันกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์เคลือบวาซาบินะครับอันนี้อร่อย
อืม เคยเห็นแต่ว่าที่เป็นกลมๆอะค่ะเชฟแต่ว่า ยังไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้
ตัวนี้เป็นของผลิตภัณฑ์ของเชฟคานิ
อืม
ซึ่งเขาเรียกว่าเจ้าพ่อวาซาบิเลย
อืม
เชฟคานิเจ้าพ่อวาซาบิ เจ้าพ่อปูอัด ซึ่ง ท่านเป็นคนนำ
อร่อยอ่ะ
ประสบการณ์การทำปูอัดเข้ามาในเมืองไทยเมื่อ
อืม
30-40 ปีกว่า
ตัววาซาบิมีสรรพคุณอะไรบ้างไหมคะ
วาซาบิจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องท้องนะครับ
อ๋อ
จะช่วยให้ท้องเราไม่เสีย คนญี่ปุ่นเขากินวาซาบิก็
กินกับปลาดิบ
กินกับปลาดิบใช่
อืม
วาซาบิพวกตระกูลวาซาบิหัวไชเท้าพวกนี้
อร่อย
ทานคู่กับปลาดิบ วันนี้นะครับเราจะมีคู่มือให้คนละเล่มเลยนะครับ ในนี้จะเป็นสูตรอาหารซึ่ง จะมีสัดส่วนนะครับ วัตถุดิบต่างๆให้นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะกะเอาแบบนี้ไม่ได้ มันมีคู่มืออยู่แล้วนะครับ
ต้องกะเอา
ใครที่มาเรียนที่นี่ก็จะได้แบบนี้กลับบ้านได้เลย
อ่ะ อ๋อได้กลับบ้านไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เผื่อลืมสามารถกลับไปทำที่บ้านได้ด้วย
ครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปลืมไว้ที่ใดสักแห่งหนึ่ง
ใช่ อ่า
แล้วก็กะเอาตามความรู้สึก
อันนี้เราจะทำน้ำสลัดกันก่อนนะครับเป็นน้ำสลัดวาซาบิ
อ่าน้ำสลัดวาซาบิ
ตอนนี้เราใช้เป็นวาซาบิโอนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ ทางสถาบันนะครับ ไม่ใช่แค่มีวาซาบิมายองเนสอย่างเดียว เรามีวาซาบิซอสด้วย วาซาบิสด แล้วก็ปูอัด
ผสมหรือว่าทานสดเลยก็ได้
ทานได้เลย ซึ่งตัวนี้เหมาะสำหรับทานกับของทอด นะครับ เป็นไฟรายอะไรเงี้ยได้ ใช่ครับ ลองชิมเปล่าๆดูก็ได้
ตอนนั้นเหมือนเคยซื้อมาแล้วลองทานกับกุ้งทอดดูอร่อยมากๆ
สุดยอด
มันแบบมันไม่ฉุนจนเกินไปด้วย
ครับ
วาซาบิ
งั้นเราก็จะดึงไส้
อุ้ยค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อดึง
ตัวหนึ่งเป็นวาซาบิมายองเนสนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับของทอดนะครับ อย่างเช่นเฟรนช์ฟราย ไก่ทอดกุ้งทอดได้หมดเลยนะครับ อร่อยมากๆ ไม่ฉุนจนเกินไปนะครับ เด็กก็ทานได้นะ ใช้ อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้ ตัวนี้เป็นข้าวซูชินะครับ ข้าวซูชิเราจะสอน กันในคลาส Intensive ซูชินะครับ สอนหุงข้าว สอนปรุงน้ำส้ม แล้วก็สอนตีข้าว แต่ตัวนี้เชฟเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ติดมือไหมครับ
ติดค่ะ
ล้างมือนะครับ
อ้าว
ใช้ช้อนก็ได้ครับ ใช้ช้อนก็ได้ หรือไม่ก็
ก็หนูเห็นเชฟทำ
บางคน ก่อนที่จะจับข้าวเราก็ต้องเอามือจุ่มที่น้ำก่อนนะครับ
อ๋อ
ให้ชุ่มแล้วก็จับขึ้นมา
โอเคค่ะ
แบบนี้
ใส่น้ำมันให้มือใช่ไหม
เชฟคะอันนี้ทำสเต็กแซลมอนนี่ต้องไปเรียนคอร์สไหนล่ะคะเชฟ
สเต็กแซลมอนเราจะสอนอยู่ในคอร์สแซลมอน filleting ได้เลยนะครับตรงนี้เราจะได้แซลมอนเป็นตัวเลย
อ๋อ เป็นตัวอ๋อก็คือเป็นตัวแล้วเอามาแลกกันเลยเหรอคะ
เป็นตัวเลย ใช่ครับ
อู้น่าสนใจมาก
แล่แล้วก็ สอนแล่ด้วยตั้งแต่ขูดเกล็ดเลย
สอนแร่ด้วยหูยคุ้มมากๆเลย
ตั้งแต่ขูดเกล็ดแล้วก็แล่แล้วก็ตัดเป็นซาซิมิตัดเป็นซูชินั่นก็คือหมวดของครัวเย็นนะครับ
อืม
ครัวเย็น
สเต็กจะเป็นโหมดของครัวร้อน
ครัวร้อน
แล้วก็ สอน ทำสเต็กในรูปแบบของเทปันยากิด้วย
โอ้เทปันยากิด้วย
อันนี้เราก็มีสอนเหมือนกัน
รู้สึกว่าพวกอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่ต้องใช้ทักษะนะเชฟต้องเหมือนแบบมีการเรียนจากแบบผู้เชี่ยวชาญถึงจะเหมือนว่า
ใช่ การทำสเต็กแบบในกระทะแบบนี้กับเทปันยากิจะแตกต่างกัน
อ่า
รสชาติจะต่างกันนะครับ อ่ะพอเราชุบกับแป้งสาลีแล้วเราก็จะนำลงกระทะครับกระทะเราใช้น้ำมันนะเอาด้านหนังลงไปก่อน ให้หนังกรอบก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้เตรียมเมนูหรือขั้นตอนต่างๆนะครับคือทุกอย่างที่เราทำเมื่อกี้คือองค์ประกอบที่จะเอามาจัดลงในเบนโตะนะครับ ที่มีสเต็กเอยโอนิกิริเอย ทอดกุ้งเอยเราก็จะมาจัดลงในนี้นะครับเป็นเมนูเป็นเซตหนึ่งเซตเดียว ครับเบนโตะที่เราได้ทำกันในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือหน้าตาของเบนโตะของแต่ละท่านนะครับ น่าทานไหม
น่าทานมากค่ะ
ดูแล้วนะครับ
ระหว่างทำก็แอบ
ดูจากที่น้องๆได้ทำนะครับ ก็ทำได้ถูกต้อง แต่จะติดอยู่ที่ตรงที่เราจัดแต่งกันนะครับ ซึ่ง skill การจัดแต่งอาจจะไม่ค่อย เขาเรียกว่ายังไม่ smooth เท่าไหร่นั่นแหละ
ไม่ค่อย
แต่ก็ถือว่า ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองแล้วกันนะครับ
ใช่
ทุกคนทำออกมาได้ดีครับวันนี้ครับ
เย
เยี่ยมเลย
้
สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากเรียนทำอาหารสวยๆ อร่อยๆ แบบนี้นะครับ ให้เรียนเชิญมาเรียนที่ The V School ครับ
มากันเยอะๆนะคะ
เยอะๆนะคะสนุกมากๆเลยค่ะ
เอาใส่ที่มือตอกไข่นะครับ ใส่ชาม ไข่ใส่ชาม